โชะนี่แน่ iPhone 3 เครื่องนี้นะครับติดฟิล์มไฮโดรเจลครบ 1 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองแกะเคสดูนะครับว่าจะมีหน้าตาอย่างไร สวัสดีครับผม MacUpStudio นะครับคลิปนี้ผมก็จะ แกะเคสออกนะครับเพื่อให้เห็นว่า ฟิล์มไฮโดรเจลที่เราติดครบ 1 ปีจะมีสภาพอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับก็คือ iPhone XS Max นะครับตัวนี้ 1 ปีพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองแกะเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพกันสดๆเลย เห็นไหมครับ ด้านหลังด้านข้าง เดี๋ยวมาดูชัดๆตรงนี้ วิงวิงยังอยู่สภาพดีเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีลายมือนิดหน่อย ตัวนี้คือผมจะใส่เคสโดยที่ไม่แกะนะครับเพราะไม่ชอบแกะเคสบ่อยๆเครื่องก็อยู่ในสภาพดี ไม่มีรอยเคสกัดเลยเห็นไหมครับ
ว้าว
ข้อดีของฟิล์มไฮโดรเจลเลย ข้างหลัง ไม่ถูกเคสกัด ข้างๆก็ไม่ถูกเคสกัด โอเค เรามาดูตัวถัดไปนะครับก็คือ 11 Pro Max นะครับ โชะ มา เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มติดข้างหลังคุมขอบนะครับจะเป็นเจาะโลโก้ด้วย ด้านข้างก็ยังสวยงามเหมือนเดิม เห็นไหมครับ นี่ จะมีรอยตรงนี้นิดหน่อย ครับเล็กน้อย สวยงามครับ โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือ iPhone 12 Pro Max นะครับ มา ตัวนี้ติด 11 เดือนพอดีนะครับ นับจากวันที่เปิดตัว iPhone 12 เห็นไหมครับ ในเคสก็จะมีฝุ่นบ้างเพราะว่า ผมใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็ไม่เคยแกะเคสเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เห็นไหมฮะ ก็จะมีฝุ่น ตามสภาพการใช้งาน แต่ว่าไฮโดรเจลก็ยังติดสวยงามเรียบเหมือนเดิมนะครับ ข้อดีของการติดฟิล์มไฮโดรเจล คือปกป้องด้านหลังแล้วก็ ปกป้องขอบ เห็นไหมครับ ไม่ให้เคสกัดขอบ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่กลับไป โอเค ตัวนี้ iPhone XS Max นะครับ ผมประกาศขายราคา 17,500 นะครับ ตัวนี้ขายแล้ว พรุ่งนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับ ที่ขายได้ราคาเพราะว่าเครื่องไม่มีรอยเลยนะครับ ก็แจ้งลูกค้าว่าไม่มีรอยถ่ายคลิปลูกค้าดูด้วย ลูกค้าก็แฮปปี้พอใจถูกใจด้วยนะครับ ตัวนี้ขายไปแล้ว เห็นไหมครับ เครื่องนี้ติดฟิล์มด้านหลังคุมไปถึงขอบนะครับ ก็ช่วยปกป้องทั้งตัวเครื่องเลย ข้อดีของฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ เครื่องจะอยู่สภาพเดิมไม่ถูกเคสกัด ขายก็ได้ราคาครับผม โอเคครับผมสำหรับท่านที่ต้องการดูแลเครื่องปกป้องเครื่องก็แนะนำให้ติดฟิล์มไฮโดรเจลทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ไปก่อนนะครับ